เบรกที่เขมราฐ
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปรีชา อธิการบดีพร้อมคณะผู้บริหารและทีมนักวิจัย ให้การต้อนรับศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิทูล เหลียวรุ่งเรือง ผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยบริหาร และจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท.และคณะ ในโอกาสลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการวิจัย และร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการยกระดับพันธกิจที่สี่การทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมผ่านงานวิจัย การดำเนินงานโครงการ การเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก และศักยภาพในการแข่งขันสำหรับชุมชน ทุนทางวัฒนธรรม อำเภอเขมราฐ และอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี โครงการวิจัยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การจัดการทุนทางวัฒนธรรม เพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชนและสำนึกท้องถิ่น กลุ่มโครงการต่อยอด Advanced Track ครั้งที่หนึ่ง ณ ห้องประชุมบุญทริกชั้นสอง สำนักงานอธิการบดี จากความสำเร็จของการดำเนินงานวิจัยเชิงพื้นที่ฟื้นใจเมือง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการการจัดทุนทางวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นภายใต้กรอบการวิจัยมหาวิทยาลัยกับการขับเคลื่อนทุนทางวัฒนธรรม เพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ จึงนำมาสู่การดำเนินโครงการ การเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก และศักยภาพในการแข่งขันสำหรับชุมชน ทุนทางวัฒนธรรม อำเภอเขมราฐ และอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การสนับสนุนของหน่วยบริหารและจัดการทุนทางด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท.ขับเคลื่อนโดยทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชวริต ถิ่นวงศ์พิทักษ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยนวัตกรรมและบริการวิชาการ หัวหน้าโครงการวิจัยได้กล่าวว่า การดำเนินงานวิจัยโครงการ การเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก และศักยภาพในการแข่งขันสำหรับชุมชนทุนทางวัฒนธรรม อำเภอเขมราฐ และอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบ่งกลุ่มกิจกรรมและทีมผู้วิจัยเป็น สี่ กลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มข้อมูลและแผนที่วัฒนธรรม และพัฒนาชุมชนทุนทางวัฒนธรรม สอง กลุ่มวิสาหกิจวัฒนธรรม ทำหน้าที่ในการพัฒนาผู้ประกอบการ สินค้า บริการ ศึกษาความเป็นไปได้ในทางธุรกิจ สาม กลุ่มภาคีเครือข่ายกับภาคส่วนต่างๆ และประสานงานกลาง และ สี่ กลุ่มอุทยานวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ทำหน้าที่ในการรวบรวมและลงพื้นที่กิจกรรม เทศกาล การรับรู้แลกเปลี่ยน ตลาดถนนคนเดิน ซึ่งการดำเนินงานในช่วง สาม เดือน เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก สร้างความร่วมมือกับภาคีวิจัยในพื้นที่ ลงพื้นที่เก็บข้อมูลทุนทางวัฒนธรรม การเรียนรู้และพัฒนาข้อมูลทุนวัฒนธรรม ในรูปแบบแผนที่วัฒนธรรม and Metaverse การเก็บข้อมูลผู้ประกอบการและวิสาหกิจทุนทางวัฒนธรรม การวางแผนพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจและชุมชนทุนวัฒนธรรม การพัฒนาชุมชนและวิสาหกิจทุนวัฒนธรรม เช่น แนวคิดการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชน และวิสาหกิจทุนวัฒนธรรม อำเภอนาตาล บูรณาการเข้ากับงานบุญเดือนสาม สมโภชพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ และการรวบรวมข้อมูลสถานดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ในจังหวัดอุบลราชธานี สำหรับศึกษาความเป็นไปได้ในการลงทุน ณ อำเภอนาตาล หรืออำเภอเขมราฐต่อไป
ที่แห่งใหม่นะครับนะครับ ก็คือขยายสู่อำเภอนาตาลนะครับ